ตอนนี้ดิฉันอยู่บริเวณถนนนวลแก้วอุทิศนะคะ ในเขตคอหงของอำเภอหาดใหญ่ค่ะ สภาพรถที่เห็นอยู่เนี่ยยังเป็นรถที่ได้รับความเสียหายจากเหตุน้ำท่วมนะคะ ก็คือยังไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายอยู่หลายจุดมากเหมือนกัน เนื่องจากว่ามีข้อมูลว่ามีผู้ประสบภัยเนี่ยโทรเข้าไปที่ประกันภัยนะคะ แต่ว่าด้วยคิวที่ค่อนข้างยาวบางเคสเนี่ยประกันหนึ่งคนนะคะ รับเรื่องมากกว่าสองร้อยเรื่อง เพราะฉะนั้นแล้วการเคลื่อนย้ายรถเนี่ยก็จะต้องประเมินจากหลายหลายหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อความเสียหายเรื่องของลักษณะการเคลื่อนย้ายว่ายากง่ายแบบไหนนะคะ อย่างคันนี้ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะ ก็เป็นรถกระบะนะคะ ตอนนี้นอนตะแคงอยู่ในลักษณะนี้นะคะ การเคลื่อนย้ายก็จะทำได้ยากแล้วก็ บางส่วนก็มีความเสียหาย ที่อาจจะต้องประเมินกันอีกครั้งนะคะ ทาง เจ้าหน้าที่ประกันภัยเนี่ยบอกว่า ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะเคลื่อนเคลื่อนได้ยากนะคะ เพราะว่าการเปิดเข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้ระบบที่ต้องใช้ไฟฟ้าค่ะ มันก็จะยากกว่ารถประเภทอื่น ส่วนนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ที่เมื่อกี้เราได้คุยกับเจ้าของรถค่ะ เจ้าของรถเขาเอามาจอดบริเวณนี้ก็คิดว่าน้ำจะไม่ท่วมนะคะ แต่ด้วยปีนี้สถานการณ์มันค่อนข้างรุนแรงก็ทำให้ท่วมเกือบมิดคันนะคะ ตอนนี้ก็มีพี่ประกันนะคะเขามาเคลมอยู่ พี่คะตกลงสรุปว่ายกใช่ไหม
ยกครับ
ยกทั้งยกไปเมื่อไหร่ได้คันนี้
จะพยายามให้ได้วันนี้ครับ
อ๋อ แต่
เดี๋ยวประสานรถยกให้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ แต่คิวมันค่อนข้างยาว
เยอะ
ขอบเดี๋ยวพาไปดูภายในรถนะคะ เนี่ยค่ะนี่เป็นสภาพภายในรถนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะสตาร์ทได้ ก็จะต้องยกอย่างเดียว ส่วนโคลนก็จะเห็นว่า ท่วมทั้ง เบาะคนขับแล้วก็เบาะคนนั่งข้างนะคะ แต่ว่าเพดานด้านบนเนี่ยค่ะจะเห็นว่าไม่ไม่ถูกท่วมไปด้วย เพราะว่าน้ำเนี่ยจะอยู่ระดับประมาณขอบกระจกรถนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่จะต้องเร่งจัดการนะคะ เนื่องจากว่ารถที่ประสบภัยเนี่ยบางส่วนเนี่ยยังกีดขวางการจราจร แล้วก็ประชาชนเองก็พยายามที่จะเข้ามาจัดการนะคะ แต่ว่า เรื่องนี้เนี่ยทางประชาชนเองก็อยากจะเห็นวิธีการจัดการหรือว่าการช่วยเหลือจากภาครัฐด้วยเช่นกันค่ะ